มีความรู้สึกที่ ดีนะครับว่าจะได้มารับรู้รับทราบถึงภารกิจของตำรวจสอบสวนกลางหรือ ซี ไอ บี นะครับว่ามีภารกิจที่สำคัญยิ่งต่อกระบวนการสืบสวนสอบสวน ถือว่าทันสมัยนะครับไม่ว่าอาจจะเป็นระบบการติดตามการตรวจจับนะครับในพื้นที่ต่างๆนะครับผู้ที่ก่อเหตุหรือว่าการสืบสวนสอบสวนนะครับก็เป็นกระบวนการที่ มีความพร้อม
เข้ามาก็รู้สึกประทับใจมากแล้วครับ เพราะว่าคิดไม่ถึงว่ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางของประเทศไทยจะมีทั้งเรื่องของสภาพแวดล้อมที่ดีมากๆนะครับ มีทั้งออฟฟิศแล้วก็ที่อยู่อาศัยของตำรวจเองที่ไม่ต้องออกไปอยู่ไกลๆแล้วก็ต้องเดินทางมาทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้การทำงานของตำรวจก็จะคล่องตัวมีความรวดเร็ว แล้วก็ได้มีเวลาพักผ่อนได้อยู่กับครอบครัวนะครับ แล้วก็แถมยังมียิมมีศูนย์ออกกำลังกายต่างๆเนี่ยที่เพียบพร้อมเนี่ยน่าประทับใจเป็นอย่างมากมันเหมือนเราสร้างกองบัญชาการตำรวจที่เป็นเหมือนกับหมู่บ้านหรือเหมือนกับ city city หนึ่งที่มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าประทับใจ และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าระบบการทำงานเราเนี่ยไม่ได้แพ้หลาย ๆ ประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้านะครับ
ก็รู้สึก ดีใจนะครับที่วันนี้ได้มีโอกาสมาทัศนศึกษานะครับของ ซี ไอ บี ก็ได้ความรู้หลายอย่างนะครับแล้วก็การสาธิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปราบปรามอาชญากรรมนะครับในเรื่องของเครื่องมือเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเรื่องของ เอ ไอ ซึ่งในฐานะประชาชนนะครับรู้สึกมีความมั่นใจนะครับว่าหน่วยงานสามารถที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับภาคประชาชนได้เป็นอย่างดีก็ชื่นชมชื่นชมการทำงานแล้วก็ประทับใจมากนะครับ